โปรเจกต์ ห้า Academic Article Project ทีม หนึ่ง เรื่อง ปัจจัยค่าตอบแทนในบริษัทเอกชน รูปแบบใดส่งผลต่อความจงรักภักดีในองค์กรของพนักงาน Generation Y วารสารมหาวิทยาลัยคริสเตียน ปีที่ ยี่สิบหก ฉบับที่ สาม ส่วนที่ หนึ่ง ที่มาความสำคัญบทความ การทำงานในปัจจุบันขององค์กรใดองค์กรหนึ่งในช่วงวัย ผู้ที่สามารถทำงานได้อยู่ระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปี ช่วงเวลากว่า สี่สิบสอง ปี อาจให้เกิดกลุ่มคนที่ให้ความคิดหลากหลายแง่มุม การรักษาพนักงานให้คงอยู่กับองค์กรเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้องค์กรดำเนินการตามเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่อง การรักษาคำพูด การกระทำของพนักงาน การแสดงออกความรู้สึกอยากทำงาน การทุ่มเทเพื่อองค์กรตลอดจนเกิดความจงรักภักดีต่อองค์กรที่ตนอยู่ ส่วนที่ สอง แนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ หนึ่ง แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับความจงรักภักดีต่อองค์กร แมคเคที่ได้กล่าวว่าความรู้สึกส่วนบุคคลเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดความพึงพอใจของพนักงานที่มีต่อองค์กร โดยจะสามารถทำให้พนักงานเชื่อฟัง มีความรักเคารพในองค์กร ทำงานในหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และสนับสนุนในกิจกรรมขององค์กร โดยความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนเป็นความผูกพันและเกิดเป็นความจงรักภักดีต่อองค์กรต่อไป สอง แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับค่าตอบแทน สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ได้ให้นิยามเรื่องค่าตอบแทน คือค่าใช้จ่ายต่างๆที่นายจ้างหรือองค์กรจ่ายให้กับลูกจ้างและพนักงาน ผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของตัวเงินหรือไม่ใช่ตัวเงินก็ได้ โดยมีหลักเกณฑ์ในการกำหนดค่าตอบแทนไว้ดังนี้ หนึ่ง หลักความพอเพียง สอง หลักความเป็นธรรม สาม หลักความสมดุล สี่ หลักความมั่นคง ห้า หลักการจูงใจ และ หก หลักการควบคุม สาม แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับความจงรักภักดีต่อองค์กรของ Generation Y เซมเก้ได้ให้ความหมายของ Generation Y ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เกิดจากพ่อแม่ที่เป็น Generation X และ Baby Boom และคนกลุ่มนี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดี เนื่องจากรุ่นของพ่อแม่ได้ถูกปลูกฝังให้ทำงานหนักให้อดทนอดกลั้น จนประสบความสำเร็จในชีวิต ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ส่งผลให้ Generation Y ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดี เกิดความเชื่อมั่นในตนเองมากกว่าคนรุ่นก่อน ส่วนที่ สาม ผลการศึกษาสรุป สรุปได้ว่าความจงรักภักดีต่อองค์กรเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นจากความผูกพันในองค์กร และมีผลต่อการคงอยู่ของพนักงาน โดยความจงรักภักดีต่อองค์กรเป็นการแสดงออกระหว่างพนักงานกับบริษัท โดยความรู้สึกสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ตามองค์ประกอบ ค่าตอบแทนหรือ competency หมายถึงสิ่งที่องค์กรต้องจ่ายตอบแทนในการปฏิบัติงานของพนักงานในรูปแบบที่เป็นตัวเงินหรือไม่ใช่ตัวเงินก็ได้ รวมไปถึงผลประโยชน์เกื้อกูลหรือ welfare benefit ส่วนที่ สี่ แนวคิดการนำผลการศึกษามาใช้ในการพัฒนาการบริหารค่าตอบแทนในองค์กร หนึ่ง ผู้บริหารนำผลการวิจัยไปสู่การกำหนดนโยบาย คือจัดสรรค่าตอบแทนให้เหมาะสมกับช่วงวัยของพนักงานแต่ละระดับงาน โดยค่าตอบแทนตามที่ศึกษาไปในทางการนำเงินพิเศษไปเป็นข้อจูงใจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน สอง องค์กรกำหนดกิจกรรมสัมพันธ์เพื่อรักษาความจงรักภักดีที่มีอยู่ในองค์กร คือ กระจายในทุกช่วงวัยของพนักงานเพื่อให้คงอยู่กับองค์กร กิจกรรมอาจช่วยแก้ไขปัญหาของการกำหนดไฟในการทำงานในช่วงเกษียณอายุของคนกลุ่ม Gen X สาม องค์กรเปิดโอกาสให้พนักงานแต่ละช่วงวัยแสดงความคิดเห็นได้อย่างมีอิสระต่อการปฏิบัติงานทั้งในค่าตอบแทนในเรื่องของความจงรักภักดีต่อองค์กรเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่ชัดเจนและเหมาะสมในการกำหนดกลยุทธ์ค่ะ ส่วนที่ ห้า โดยสรุปนะคะ พนักงาน Generation Y ชอบทำงานให้กับองค์กรของตน ถ้าองค์กรมีวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่ดีในการทำงาน ก็จะสามารถแสดงความรับผิดชอบต่อหน้าที่ได้ดี ความสัมพันธ์จากการทำงานทำให้พนักงานรู้สึกถึงการมีตัวตน สามารถเข้ากันได้ดีกับเพื่อนร่วมงาน สามารถรับฟังความคิดเห็น และร่วมกันแก้ไขปัญหาได้ และสร้างความจงรักภักดี เกิดขึ้นในองค์กรของพนักงาน Generation Y ของบริษัทเอกชนได้ ค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินมีความสำคัญรองจากค่าตอบแทนเชิงความสัมพันธ์จากการทำงาน พบว่าค่าตอบแทนแบบจูงใจระยะยาว เช่น กองทุนเกษียณอายุ หรือเงินรางวัลอายุการทำงานนาน มีผลต่อการจงรักภักดีในด้านปัจจัยค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินมากที่สุด และเมื่อพนักงานมีความพึงพอใจในงานจะมีแนวโน้มถึงระดับความจงรักภักดีที่สูงตามไปด้วยเช่นกันค่ะ